มาแล้วครับขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ออกจากพุ่มไม้นะทางด้านขวามือนะครับ สำหรับขบวน สองหกศูนย์ นะครับต้นทาง น้ำตกไปทางธนบุรีนะครับ เป็นรถไฟสายตะวันตกเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค นะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ครับ นี่นะครับปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ทำขบวน สองหกศูนย์ นะครับ น้ำตกธนบุรีนะครับกำลังลอด สะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ด้านหน้าจะเป็น ชุมทางหนองปลาดุกนะครับสะพานลอยไกลๆนะครับ เดี๋ยวขบวนที่สองหกศูนย์นะครับจะต้องไปจอด ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพื่อหลีกให้กับขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สิบสี่นะครับที่กำลัง ตามหลังมานะครับในทางประธานสายใต้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ